สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีทุกท่านวันนี้ KruDaDah มาบอก 3 สิ่งที่คุณต้องรู้ในการสร้างแบรนด์ของตัวเองค่ะ ข้อที่ 1 เลยก็คือสินค้าหรือ product ของคุณทุกตัวจะต้องมีรูปของคุณนะคะ เพราะคุณจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ และการที่คุณกล้าเอาหน้าของคุณหรือรูปของคุณมาติดบนสินค้า แสดงว่าเป็นการการันตีว่าสินค้าของคุณดีจริง แล้วทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นหรือมั่นใจในสินค้าของคุณค่ะ ข้อที่ 2 คือเราจะต้องออกมาโฆษณาสินค้าด้วยตัวเราเองค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อน เราจะใช้วิธีการจ้างดาราหรือพรีเซนเตอร์ ซึ่งลูกค้าก็จะมองว่าไม่รู้ว่าดารานั้นได้ใช้สินค้าของคุณจริงหรือเปล่า แต่ในปัจจุบันสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่เจ้าของออกมาโฆษณาแบรนด์ของตัวเอง หรือสินค้าของตัวเอง ถ่ายคลิปคู่กับสินค้าของคุณเอง จะทำให้ลูกค้ามั่นใจมากยิ่งขึ้นอีก step หนึ่งเลยนะคะ และข้อที่ 3 ค่ะก็คือ สิ่งที่คุณต้องรู้นะคะ ข้อที่ 3 ห้ามนำสินค้าของตัวเองไปแจกให้ใครฟรีๆค่ะ เพราะมันจะทำให้สินค้าของคุณดูไม่มีคุณค่านั่นเอง ลองนึกดูนะคะว่าคุณเคยได้รับแจกหนังสือไหมคะ คุณจะรู้สึกว่าหนังสือเล่มนั้นมันไม่น่าอ่านเลยอะแต่ถ้าเกิดหนังสือเล่มไหนที่คุณควักเงินออกมาซื้อและจ่ายตังเอง คุณจะรู้สึกว่าหนังสือเล่มนั้นมันมีคุณค่าและคุณก็จะอยากอ่านมัน ถูกต้องไหมคะ สิ่งที่คุณต้องรู้เพิ่มเติมคือไม่มีใคร perfect ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำมันบ่อยๆ แล้วก็ทำให้สม่ำเสมอ และเดี๋ยวคุณจะเก่งโดยอัตโนมัติค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปของครูหรือความรู้ดีๆแบบนี้สามารถติดตามได้ในสอนออนไลน์สไตล์คุณ by KruDaDah ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย